สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในเช้าวันที่ เก้า เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอ่ะ วันนี้เด็กๆ ตื่นนอนขึ้นมาแปรงฟันกันหรือยังคะ คุณครูจะมาแนะนำวิธีการแปรงฟัน อ่า ทำอย่างไรฟันของเราถึงจะสะอาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องนะคะเด็กๆ เด็กๆ หนึ่งวันเนี่ยเราควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะ เอาล่ะค่ะ ภาพที่เด็กๆเห็นคือโมเดลฟัน อ่า คุณครูมีอุปกรณ์แปรงฟันด้วยค่ะ มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แก้วน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะมาสาธิตวิธีการแปรงฟันให้ดูคุณครูจะพาเด็กๆร้องเพลงหนึ่งเพลงก่อนค่ะ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกวันฟันจะสวยดี แปรงขึ้นแปรงลงเข้าสิ แปรงขึ้นแปรงลงเข้าสิ วันละสองทีแปรงฟันแปรงฟัน อ่ะ ถ้าหากเด็กๆแปรงฟันทุกวันเป็นเวลาอย่างน้อยสองครั้งนะคะ ฟันเด็กๆก็จะขาวสะอาด อ่ะ มาดูวิธีการแปรงฟันกันค่ะ อุปกรณ์ก็มีแปรงสีฟันกับยาสีฟันเด็กๆบีบเลยนะคะ เวลาเราใช้ยาสีฟันเราไม่ใช้เยอะนะคะ อ่า เล็กน้อยเท่าเมล็ดถั่วเขียวค่ะ อ่ะ วิธีการแปรงฟันเด็กๆอย่าลืมนะคะ แก้วน้ำ ตักน้ำ บ้วนปาก เอาน้ำกลั้วปากให้ทั่วเลยค่ะ จุ่มแปรงลงไปที่น้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแปรงฟันด้านหน้านะคะ เด็กๆดูค่ะ อ่า เราจะแปรงแบบนี้ ขยับขึ้นลงขึ้นลง สะบัดปลายแปรงออกเล็กน้อยค่ะเด็กๆ ด้านหน้าเสร็จก็ไปด้านข้างค่ะ อ่า ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ถูไปถูมาค่ะ สะบัดแปรงออกด้านนอก อ่า ด้านหน้าด้านบนเสร็จ ทีนี้อ้าปากกว้างๆค่ะ อ่า แปรงด้านในค่ะ แปรงแบบสะบัดแปรงออกด้วยนะคะ แปรงให้ทั่วเลยค่ะเด็กๆ อ่า ต่อไปฟันบนบ้าง ด้านในค่ะ อ่า เมื่อแปรงเสร็จทั้งบนทั้งล่างเสร็จ เด็กๆขา ตรงนี้คือลิ้น อ่า ลิ้นเราต้องทำความสะอาดด้วยนะคะ เราใช้แปรงถูลงไปที่โคนลิ้นค่ะ ถูลงไปที่ลิ้นค่ะ เบาๆสะบัดออกนะคะ อ่าโอเค เรียบร้อย ถ้าหากเด็กๆทำแบบนี้ได้ฟันเด็กๆจะสะอาดค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆก็บ้วนปากทำความสะอาดฟองที่อยู่ในปากให้เรียบร้อยนะคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะวิธีแปรงฟันที่ถูกต้อง นะคะ ฝากเด็กๆด้วยนะคะ แปรงฟันบ่อยๆค่ะ